เกมง่ายๆเราก็แค่ย,ยิงๆแล้วก็จบเรียนสกิลที่อะไร <c oughs> โอ้โหเรียนสกิล <c oughs> แหมอัพก็ได้ไหมมันลงมาเรียนใ <c oughs> ช่ไหมไปไงวะเนี่ยปั๊บปั๊บ ป uhm yeah. ุ่งปังปุ่งปุ่งปังปุ่งปุ่งปังปุ่งปุ่งปังปุ่งจะเป็นแครี่ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยไปทำไมคีบันเป็นจุดเล็กจัง ทำอะไรได้วะเพิ่มเกาะแล้วเพิ่มเกาะกัน,นอ,อ้าวโบวีมังกรไม่มีสีเขียวแล้วตกเว้ยตกเว้ยโมเลนนักโยน่ะ จากที่เฟรมอ,อ่ะฮะโทรศัพท์ฉันเราต้องทนเพื่อเกม เกินปุยมุยอ่ะใครจะไปเล่นได้วะ ชา้าออกกันแห๊ะเฮ้ยจะดีขึ้นมันไม่ถนัดอเลยมันเล็กไปเพื่อนด่าแล้วโยนขนาดเนี้ย no, เออฝั่งหนูไม่มีแคลรี่เหรอเอ็อสุดออยู่บน โอ้ยโดนแกงอีกแล้ว啊 HP is low back to base มายอมละโหไม่ถนัดเลยอะเครื่องเล็กลงเยอะเลยวะจะรุดมือไหมเนี่ย ไม่ได้อ่ะไม่ได้เลย <S <S ใส่เคสก่อนอ โอ้โหไปไปคือลึกไม่ได้เลยวะเย่ว yeah. ะ Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Incredible! ม,มีจับนะโอ้โอเมสไม่น่ากลับมาช่วยนะปาเป็นคนดีของเขาอะ เล่นตกมันจะไปนั่งเล่นในตู้เย็นล่ะอย่งเอ้ยแคลรี่บ้าบออะไรตายห้าแล้วเนี่ยฟาร์มกูก็ฆ่าใครไม่ได้เลยโอ้ยทิ้งบน เฮ้ยบวีรถมันรถ <c oughs> มันถึกขึ้น ทีเขียวอ่อนเวลาตอนรีเลือดด้วยนะ,นะอย่ากกระตกดิจะบวกแล้วเนี่ย <c oughs> <c oughs> has been defeated War up. enemy legendary เพนนั่งนี่คือการเปิดแหลงสกสาราดใหม่ของคุรนี่ ได้คิวแล้วเว้ยเพื่อนเราได้คิว An enemy has been defeated. Enemy legendary. Enemy double kill. I prefer this. Enemy triple kill. ไปช่วยที่ตายเองเเพนมันเกินไปว่ะ run horny way run away an enemy has been defeated might no enemy legendary an enemy has been defeated nen nen เสียงดังปั๊บ Your tower has been destroyed. Oh, Pom, so come oh. Your tower has been destroyed. <coughs> Don't die, don't die. Holy Dragon has been defeated. สาดเลยวะโมเลนบ้างใช่ไม่อยากเข้าเด้ออยากเข้าใจสิขาดนะได้รังตัวหนึ่งนะกันไซดี มาหง่ะอืมโว้ยนานจังวะต้องออกแล้วกันเวสักเม็ดหนึ่งน่าจะดีคงไม่เสียหายอะไร แทงไม่ออกกันเวทอ่นะทั้งสามตัวกันเวทกันเวทอยากกระตุกดิกระตุกเหมือนล่อศัตรู มึงจะยิงให้ได้ไอ้เวนซิวมันยึกยากเนาะไปเอาบัฟฟ้าให้ซิวไม่เป็นไรโอเมนจะเข้าแล้วเพื่อนเอา้าเอา้าเอา้า เดินเล่นด้วยผมอ่ะอะผมอ่ะอืมตะลอองต้องแต่งตะลอองต้องแต่งไมันมรู้มากว่ะ Defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Oh, -ho. Been defeated. An enemy has been defeated. Infinite Slayer has appeared. เกมมันหนักขนาดนี้เลยเหรอทำไมเฟรมเรทมันม,มันมันเฟมรมเรทตกขนาดนี้เราก็ค,ค่อยไป็ค่อยไป sẽ đột huyết đi mà, mẹ ốc, nó mang cò lũ, thơi, nó tiêm lấp luôn, nó thực pa, phan anh nó ghiing khao เจ้าให้ได้อะอเพราะแต่มันยิงเล่นได้เรื่อยๆเะนาะาะได้เปียบเลยโอ้โหน่าจะวิ่งหนีไปเลยไม่น่าฝืนยิง มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกของกันเวทเต็มตัวไม่ดันอะไรล่าง,ง,ว,งวัดกลางเนอโอ๋อเจใจอะ่ะ ไม่ไดีเลยนะยืนกลางนานๆเอารู้แล้วไม่สู้แล้วกูหนีอย่างเดียวละบินมากูวิ่ง quang bị mặc quỳnh mh mhm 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 đi. mhm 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 ยิงเล้วกนะได้มาแล้วได้เลือดมาแล้ว mm hmm. จ่ายมันไม่ดีแล้วพวกเนี้ย อ้าวยังไม่ได้กลับกันเหรอไม่รู้ขอโทษไม่เดินกลับมาเลยพร้อมเสมอพร้อมสู้กูการเวทเต็มตัวว่ะ w มาแล้วคลิปมาแล้วคลิปมาแล้ว มันจะบ <seguinte> ินบบพี่ทำ้มี่จะยืนตีแบบขอยืนตีห <finishing> น <on developed Airbnb> ่อยขอยืนตีหน่อยไอ้กูตีสิเหล็กที่สุดท้าย